มีบ้านหลังหนึ่งมีคนอยู่ประมาณห้าคนอ้างความเป็นเจ้าของว่าเขาคือเจ้าของบ้านหลังนี้จะพิสูจน์ได้ไงคือใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงก็พิสูจน์ได้ว่าจะต้องบอกรายละเอียดในบ้านหลังนี้ใครบอกได้ถูกต้องที่สุดไม่ผิดเลยคนนั้นแหละเป็นเจ้าของบ้านชัดเจนบอกได้เลยบอกจนกระทั่งรายละเอียดที่ไม่มีใครจะไปรู้ได้เลยนอกจากเจ้าของจริงๆจะรู้ได้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้มีตู้อยู่ใบหนึ่งสีนี้มีลิ้นชักกี่ลิ้นชักแล้วมีอะไรในลิ้นชักลิ้นชักชั้นที่หนึ่งเลยมีเงินอยู่มีเหรียญบาทอยู่สิบเหรียญมีอยู่ในลิ้นชักถ้าบอกได้ถึงขนาดนี้รายละเอียดยิบย่อยที่ไม่มีใครสามารถบอกได้แล้วนอกจากเจ้าของบ้านนี่แหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ก็ผู้นี้แหละเป็นเจ้าของบ้านและที่เหลือในอีกสี่คนเนี่ยบอกบอกแบบกว้างๆบ้านมีสามห้องน้ำบ้านเยอะแยะมีสามห้องน้ำใครก็บอกได้บอกบอกอะไรที่มันเป็นลักษณะบ้านอื่นเขาก็มีกันนะบอกกว้างๆแล้วก็บอกแบบผิดบ้างถูกบ้างผิดบ้างถูกบ้างอีกสี่คนบอกแบบนี้แต่มีอยู่หนึ่งคนจากห้าคนมีอยู่หนึ่งคนบอกได้ถูกต้องหมดเลยคำถามง่ายๆเลยใครคือเจ้าของบ้านที่แท้จริงนะครับผู้ที่บอกข้อมูลรายละเอียดที่เป็นไปไม่ได้จะบอกได้นอกจากเจ้าของบ้านเท่านั้นแล้วบอกได้ถูกผู้นี้แหละคือเจ้าของก็เหมือนกันครับอัลลอฮ์เนี่ยได้บอกข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เอาไว้ในกุรอานอย่างมากมายพระองค์เนี่ยบอกว่าพระองค์เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งทั้งหลายพระองค์ไม่ได้เคลมพระองค์ไม่ได้เคลมพระองค์ไม่ได้อ้างอย่างเดียวพระองค์พิสูจน์ด้วยพระองค์คือเจ้าของจริงๆพระองค์บอกพระองค์คือเจ้าของภูเขาพระองค์บอกลักษณะภูเขาเอาไว้พันสี่ร้อยปีในคัมภีร์เล่มนี้พระองค์บอกว่าพระองค์คือผู้สร้างน้ำทะเลพระองค์บอกเอาไว้ด้วยว่าน้ำทะเลเป็นยังไงน้ำจืดน้ำเค็มมาเจอกันเป็นยังไงมันมีสิ่งขวางกั้นอยู่ไหมให้มันล่วงล้ำคุณสมบัติน้ำนะครับพระองค์เป็นเจ้าของนกที่บินอยู่พระองค์เป็นเจ้าของมนุษย์ที่ถูกตั้งครรภ์อยู่ในครรภ์มารดาพระองค์เป็นเจ้าของพระองค์เป็นผู้คุมระบบและพระองค์ก็บอกเอาไว้ในสุเราะห์มุมินเรื่องอาลักษ์เรื่องตัวอ่อนเรื่องอะไรต่ออะไรบอกเอาไว้อย่างถูกต้องหมดไม่ได้เคลมอย่างเดียวไม่ได้อ้างอย่างเดียวว่าเป็นเจ้าของแต่พิสูจน์ได้ว่าพระองค์เป็นเจ้าของที่แท้จริงและถ้าพิสูจน์ชัดขนาดนี้ข้อมูลที่บอกนี่มีมา พันสี่ร้อย ปีที่แล้วมาจากชายคนหนึ่งที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ชัดเจนแล้วภาษาก็ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้แถมยังมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้ได้พิสูจน์ว่าพระองค์เป็นเจ้าของทั้งหลายเจ้าของภูเขาเจ้าของมนุษย์เจ้าของสารพัดเลยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพระองค์เป็นผู้สร้างพระองค์เป็นเจ้าของ